สวัสดีผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีทางช่องสามแห่งนี้ครับ กระแสวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคาเฟ่แมวครับเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะฮะ มีกลุ่มพลเมืองดีเป็นจิตอาสาบุกเข้าไปที่คาเฟ่แมวแห่งหนึ่งแถววัชรพลครับเข้าไปช่วยเหลือแมวออกมาได้ประมาณสักห้าสิบตัวบางตัวก็พิกลพิการบางตัวบางตัวตาบอดนะฮะบางตัวขาก็พิการที่สำคัญนะฮะเจ้าของคาเฟ่แห่งนี้เป็นสัตวแพทย์นายหนึ่ง ตอนนี้ถูกจับไปตั้งแต่วันที่สามเกี่ยวกับคดีอื่นๆนะครับไม่ใช่คดีของแมวเลยนะครับเป็นคดีฉ้อโกงไปประเด็นที่มันเกิดขึ้นครับนอกเหนือจากเข้าไปช่วยเหลือแมวออกมาได้แล้วเนี่ยนะฮะไปเจอครับว่าที่คาเฟ่แห่งนี้ เขามีการบลีด เป็นสายพันธุ์แมวพันธุ์แปลกๆชื่อว่ามินิสฟิงค์แล้วก็เอามาขายฮะในราคาเรียกว่าหลักหมื่นจนถึงหลักแสนบาทคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับเราพูดคุยนะครับกับสี่ท่านนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือแมวเหล่านี้มาครับคุณอินคุณแพทคุณแอนและคุณก้องครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เรื่องราวเป็นอย่างที่ผมพูด
ครับ
นะทางฝั่งนู้นคุณแพท
ค่ะ
คุณอิน
ครับ
นะฮะคุณอินเป็นเจ้าของเพจเพจหนึ่งแล้วเป็นเจ้าของร้าน
อาหารสัตว์เลี้ยงย่านรามอินทราครับ
ครับผมทางฝั่งนี้ก็เป็นจิตอาสาเหมือนกันเป็นสามีภรรยากันนี่คือคุณแอน
ใช่ค่ะ ค่ะแอน
แล้วก็คุณก้องนะครับเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นยังไงฮะลองเล่าให้เราฟังหน่อย
ครับ ครับเหตุการณ์เริ่มต้นวันที่ สิบสอง เมษายนครับ
อืม
ก็วันนั้นที่ ที่หน้าร้านผมมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาซื้อของ
อืม
แล้วก็มาแจ้งกับผมว่าน้องคนนี้เขาเป็น พนักงานของคาเฟ่แมวแห่งหนึ่ง
อืม
ครับในในย่านวัชรพล
อ่าฮะ
แล้วเขาแจ้งว่าตอนนี้เขามีความเดือดร้อนว่าคาเฟ่แมวแห่งนี้เจ้าของกิจการถูกเข้าคุกไปแล้ว
ก็คือเป็นสัตวแพทย์เนี่ยนะฮะที่เป็นข่าว
ใช่ครับ
นะเข้าคุกด้วยขอโทษนะฮะด้วยสาเหตุเนื่องจากคดีอะไรฮะ
อ่าเป็นคดีฉ้อโกงครับ
เป็นฉ้อโกงนะครับ
ครับ
หลังจากนั้น
ก็หลังจากนั้นก็คือเราก็มองว่าโอเคน้องแมวเหล่านี้ไม่มีเจ้าของดูแลต่ออ่าเขา
เราจะทำยังไงดีเขาบอกว่าเอออยากให้ไปช่วยดูแลหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
เราเราก็ด้วยความที่เราจิตอาสากันนะครับก็เลยขอเข้าไปดูถ้า
ลงเพจไหม
อ่าตอนแรกลงผมก็เลยอ่า action แรกครับก็คือลงเพจเหมือนกันแจ้งว่าจะมีอ่าการช่วยเหลือแมวถ้าเกิดตัวไหนหาบ้านได้
อืม ครับ
ก็อยากจะได้คนที่มีความเข้าใจเรื่องแมวมีกำลังการดูแล
อ่าเพราะ
ตามไป
เพราะตอนแรกเลยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงถูกไหมฮะเราแค่ได้รับแจ้งจากผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่า
ถูกครับ
คือหนูเนี่ยเป็นคนที่ดูแลคาเฟ่แห่งนี้อยู่ตอนนี้ตอนนี้เจ้าของเนี่ยเขาถูกจับไปแล้ว
ครับ ครับ
แมวมันอยู่กันตามมีตามเกิด
ใช่
ถูกไหมฮะมันมีแล้วแมวหลายตัว
ใช่
คุณเองรักแมวอยู่แล้วก็ลงลงเพจปรากฏว่าทางคุณเองไปเห็นข้อความนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าหลังจากนั้น
หลังจากนั้นผมก็โทรนัดกับทางคุณอิน เพื่อที่จะเข้าไปที่คาเฟ่แห่งนี้
อืม
นะครับ ช่วงประมาณเกือบเย็นๆละ
ของวันที่สิบสอง
ของวันที่สิบสอง
วันนั้นเลยนะฮะพอแจ้งปุ๊บเย็นคุณไปเลย
ใช่ครับ วันนั้นเลย ใช่ครับ
ใช่
เป็นยังไงฮะเข้าไปอ่ะใครดีอ่ะคุณเข้าไปเป็นไง
ก็พอเข้าไปนะครับ ในคาเฟ่ครั้งแรกที่เปิดเข้าไปก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันว่าคาเฟ่โดยปกติคาเฟ่ก็จะเป็นลักษณะของร้านขายขนม
อืม
ร้านขายกาแฟ
อ่า
ซึ่งต้องมีความสะอาดพอสมควร แต่พอที่เราเข้าไปเนี่ยเราเห็นแมวเดินเต็มร้านเยอะไปหมด ซึ่งกลิ่นแรงมากๆในร้าน
แถวไหนฮะคาเฟ่นี่
อยู่แถววัชรพลครับ
วัชรพล
ครับ
คือชั้นหนึ่งที่เป็นคาเฟ่คือแมวเดินกันเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
ทั้งอึทั้งถ่ายทั้งฉี่กันเต็มไปหมดเนี่ยนะฮะ
ยังยังเป็นระเบียบบ้างครับแต่ว่าที่เราเข้าไปมันพังงะตรงที่ว่าเราสิ่งที่เราเจอคือมีแมวพิการหลายตัว
อืม
มีแมวป่วยหลายตัวแล้วอาการที่เขาเป็นคือหวัดแมวจะมีแบบตา
ไหล
ตาเยิ้มน้ำมูกไหลขี้หูเยอะ
อืม
เราก็ปฐมพยาบาลได้เท่าที่เราทำก็ทำได้ก่อน
โอเคอันนั้นคือชั้นหนึ่งถูกไหมฮะชั้นสองขึ้นไปแล้วฮะเป็นอะไร
ใช่ ชั้นสองเป็นโรงแรมแมวครับ
โรงแรมแมวนี่คือถ้าเกิดผมไม่อยู่ผมก็จะเอาแมวเนี่ยมาฝากไว้
ถูกต้องครับ
อ่าตอนที่คุณเข้าไปนี่น้องสองคนที่เขามาแจ้งคุณเขาอยู่ไหมเจ้าของไอ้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 พนักงานเขาก็อยู่ดูแลด้วย
อยู่ อยู่อยู่ครับ ใช่
ข้าวเนี่ยที่ตัวเจ้าของนั่นคือคุณหมอเนี่ยที่ถูกจับไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะฮะ
วันที่สามเมษายนครับ
สามเมษาสิบวันที่ผ่านมาคนจะเข้าไปเนี่ยเขากินอาหารที่ไหนเขา
ก็คือเป็นพนักงานสองคนนี้ยังดูแลต่อ ทั้งเอาซื้ออาหารมาให้ เติมทรายห้องน้ำให้น้องแมวเรียบร้อยเลย
แต่มันก็คงไม่ได้เต็มที่เหมือนตอนที่เจ้าของเขาอยู่
ถูกต้องครับ
อ่าทีนี้พอคุณเข้าไปเห็นว่าแมวมันมีลักษณะเหมือนแบบพิการนะฮะบาดเจ็บ อาหารก็เรียกว่ามันก็คงจะแบบไม่ได้เต็มที่
ใช่ครับ
ทำยังไง
วันนั้นก็เราคัดแมวที่วิกฤตออกมาก่อน
อืม
ดึงออกมาตัวไหนได้ก็ดึงออกมาก่อน ก็เคสตัวแรกสุดที่ดึงออกมาเลยก็คือมีอาการขี้หูตันเต็มหูเลยนะฮะแล้วก็ตาบอดสองข้างเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนั้นที่เราเราก็เลยเอาพวกวิกฤตพวกนี้ออกมากลุ่มแรกก่อน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเองครับเราก็มีการ ถูกโจมตีทางเพจ ทำให้เราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นจนกระทั่งว่ามีก็จะเป็นเหตุการณ์ของวันที่สิบสามแล้ว
อันนี้คือวันที่สิบสองที่คุณเข้าไป
ครับ
คุณเอาบางตัวออกมาก่อน
คือผม
ค่ะ
ใช่
ดึงแมวทั้งหมดออกมาคือแค่สามตัว
ทางพี่ก้องกับแอร์ ค่ะ
อืม
ที่เลือกออกมาคือหนึ่งมีพิการทางสมอง
แมวป่วยพิการ
อ่าทีละคนนะอ่ะทั้งนี้นะฮะ
นะครับสอง อ่าเป็นหวัด
ค่ะ
อืม
การที่สามก็เป็นหวัดเหมือนกันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแมวในคาเฟ่อะครับ เป็นหวัดแมวทั้งหมดเลยเป็นหวัดแมวคือตาทุกตัวคือเหมือนจะปิดละ
อ่า
ขี้มูกเต็ม
อืม
ก็เหมือนกับคนอะเป็นหวัด
อ่ะแต่ทีนี้นั่นคือเหตุการณ์ในวันที่สิบสองซึ่งจริงๆแล้วเรื่องมันก็น่าจะจบแค่ตรงนั้นถูกไหมฮะเพราะเราแค่เอาแมวออกมาบางตัวมาดูแลมารักษา
ใช่ครับ
แต่เรื่องมันไม่ได้จบไงเพราะวันที่สิบสามเห็นบอกมันมีใครติดต่อคุณมา
ก็วัน
ติดต่อมาทางไหนฮะ
ติดต่อทาง
มาทาง
ทางคุณนะอ่า
คุณอินครับ
ผมฮะ
ยังไงฮะ
วันที่สิบสามก็มีชื่อคุณยุ้ยเป็นเจ้าของคดีคนที่แจ้งความจนกระทั่งสัตวแพทย์ท่านนี้จำคุก
เป็นคู่กรณี
ใช่
คู่กรณีของสัตวแพทย์คนนี้เนี่ยแหละที่เขาถูกฉ้อโกงไปจากสัตวแพทย์คนนี้ถูกไหมฮะที่คุณกำลังจะบอกงั้นอ่ะเขาเข้ามายังไงฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็เขาติดต่อเข้ามาครับเพราะว่าโดยทางกฎหมายเขาคือเขาคือเจ้าเจ้าของแมวพวกนี้นี่แหละถ้าเกิดเราจะช่วยเหลืออะไรเขาต้องรับรู้ เขาต้องรับคำอนุญาตจากเขาก่อน
อื ม เพราะอะไรอ่ะเพราะว่า
ในในทางคดีเอ้ยโทษครับในในในการในการฟ้องร้องกันเขาคือเจ้าทุกข์เขาคือเจ้าหนี้ส่วนจำเลยที่เข้าคุกก็คือ
ลูกหนี้
ลูกหนี้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์ทั้งหลายของลูกหนี้เนี่ย
จะต้องเป็นของเจ้าหนี้ครับ
จะต้องเป็นของเจ้าหนี้เป็นการเหมือนกับบังคับคล้ายๆบังคับคดีไปโดยปริยายอย่างนั้นเหรอฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าห้องห้องนั้นคาเฟ่แห่งนั้นมันก็ต้องตกมาอยู่กับของคุณเป็นของคุณยุ้ย
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ของคนยุ้ยถูกต้องครับ
รวมถึงแมวพวกนี้ด้วย
ถูกต้อง
เขาบอกต้องขออนุญาตเขาก่อน
ถูกต้องครับ
อ่ะแล้วยังไง
ก็เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีความผิดปกติที่พนักงานยังดูแลอยู่ต่อทั้งที่กิจการทางคุณยุ้ยเขาบอกผมว่าเขาไม่อยากให้มีการดำเนินการต่อแล้วเขาเล่าเล่าสิ่งที่ทำให้เราทุกคนพังงะที่สุดเขาบอกว่าเขาเข้ามาบุกตั้งแต่วันที่สามเมษายน
อืม ออกไปก่อนคุณอีกเพราะว่าวันนั้นก็ถูกจับนี่
ถูกต้องครับ
ใช่
ใช่
แพทย์คนนั้นอ่าสัตวแพทย์คนนั้นถูกจับ
ใช่
อ่าอ่าอ่าได้ไง
แล้วแล้วสิ่งที่เขาไปพบในชั้นสามที่เรายังไม่ได้ไปเห็นกันก็คืออ่าเป็นโรงปั๊มแมว
โรงปั๊มแมว
ใช่
คืออะไรฮะโรงปั๊มแมว
ก็คืออ่ามันมันจะเป็นศัพท์ศัพท์วงการแมวนะฮะก็คือจะเป็นการเอาแมวมาอยู่เป็นห้องเล็กๆกรงขังเล็กๆเล็กๆให้อยู่กันเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่หน้าที่ของแมวแต่ละคู่ก็คือ
อืม ผสมพันธุ์
ผลิตลูกถูกต้องครับ
คือให้แมวแต่ละตัวคู่เนี่ยผสมพันธุ์กันอยู่ในกรงเดียวกัน
ใช่
แล้วยังไงต่อฮะ
อ่าแล้วที่เขาส่งส่งหลักฐานให้ผมดูครับก็คือมีแมวพิการที่เราช่วยกันนี่แหละครับเป็นพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันเอง
อืม อืม
ใช่ ไม่ไม่ใช่เป็นแมวที่สมบูรณ์นะแต่เป็นแมวที่พิการมาเกิดลูกกัน
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
คือคือเดี๋ยวนะคุณกำลังจะบอกผมว่าคุณยุ้ย ส่งหลักฐานให้คุณเนี่ย ชั้นสามเป็นโรงปั๊มแมวหรือที่ผสมพันธุ์แมว
ครับ
ซึ่งก็เอาไอ้เจ้าแมว ที่ว่าคุณไปเห็นว่ามันพิการนั่นแหละเอาไปผสมกัน
ใช่
เพื่อให้มันได้ลูก
ที่ มีความแปลกใหม่ ทางสายพันธุ์ครับ
ให้มันด้อย อย่างนั้นนะ
ครับเราก็มีตัวอย่างมาให้ดูวันนี้ด้วยนะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งผู้ชมครับสิ่งที่เขาเข้าไปเห็นนะฮะแล้วแมวตัวนี้ที่เอามาเนี่ยก็คือเป็นแมวที่ออกมาจากคาเฟ่นั้นๆเลย
ใช่ครับ
นี่นะครับ อุ้ย เนี่ยนะฮะ ขอโทษผมผมอุ้มได้ใช่ไหม
อุ้มได้ค่ะ
ลักษณะมันเหมือนเกมมาลิน เนี่ยคุณผู้ชม มันเป็นแมวที่เป็นหูใหญ่ๆนะครับแล้วก็ตัวเนี่ยนะฮะไม่มีขน นะครับ หูเบ้อเร่อเท่อเลย แล้วก็ลักษณะ ตาบอด
ใช่ครับ
สองข้างนะฮะคุณผู้ชมในตาบอดสองข้างนะครับ หนังจะเหี่ยวๆหน่อย ถ้าขอโทษนะถ้ามันถ้ามันเป็นหมา มันก็เหมือนกับ
คล้ายๆบูลด็อก
หมาไม่เหมือนขอโทษเหมือนหมาขี้เลื้อนอ่ะ
อ๋อครับ
เหมือนหมาขี้เลื้อนที่มันไม่มีขนนะขอโทษนะลูกนะไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษที่พูดอย่างนั้นนะ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
ครับแต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ยังไม่ได้แบบแปลกขนาดนั้นมากครับแต่ว่าความแปลกของเขาคือเขาตัวเล็กผิดปกติจากเทียบกับอายุของเขาเองตัวนี้อายุประมาณสองเดือนแต่ตัวเท่าแมวแบบยังไม่ถึงเดือนเลย
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะฮะเชื่อไหมครับว่าราคาเนี่ยนะฮะ เขาซื้อหากันนะตั้งแต่ สองหมื่น บาทจนหลักแสนถามเพราะอะไรฮะ เขาดู ความด้อยของมัน ตัวเล็กที่สุด ถูกไหมฮะตัวเล็กที่สุด
ใช่
ดูเหมือนกับ พิกลพิการแปลกๆมากที่สุดราคาจะยิ่งดี มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อ่าแต่ไม่ใช่เรื่องแบบสายตาหูหนวกอะไรพวกนี้
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าความน่าเกลียดของมันนะขอโทษนะความน่าเกลียดน่าเกลียดเท่าไหร่ยิ่งแพง
ใช่ใช่ ครับ ใช่
แปลกเท่าไหร่ยิ่งแพงซึ่งกำลังจะบอกว่าสัตวแพทย์คนนี้ที่ถูกจับไปแล้วเรื่องคดีของความฉ้อโกงเนี่ยเขาบีดสายพันธุ์เหล่านี้ออกมาเพื่อขาย
ครับ ใช่
เจอกี่ตัวฮะ
อ่าที่แอนเจอวันนั้นน่าจะเป็นสิบค่ะ
เป็นสิบแบบนี้เป็นสิบตัวนะฮะ
เป็นสิบตัว ใช่
รอขาย
แล้วอ่าเป็นทั้งแม่พันธุ์และก็ลูกค่ะ
อ้าวแต่ที่มันแปลกมากกว่านั้นท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า แมวสวยๆบางตัวที่เขาเจอกันในวันที่สิบสอง สิบสามนะฮะพอวันที่สิบหกมันหายออกจากคาเฟ่ไปแล้ว
ใช่
ไม่รู้หายไปไหนใครเอาไปขายไม่รู้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้ด้วยครับเดี๋ยวกลับมาฮะ กลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็พูดคุยอยู่นะฮะถึงเรื่องราวของการบีดสายพันธุ์แมวแปลกๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ ชื่อว่ามินิสฟิงค์ มินิสฟิงค์นะครับเป็นแมวที่เรียกว่า มินิคือตัวเล็กๆจริงๆมันมีสฟิงค์แมวสฟิงค์นี่แต่มันจะตัวใหญ่กว่านี้
ใช่ครับ
แต่นี่เขาบีดให้มันดูด้อยไปกว่านั้นนะฮะโดยการที่ให้มันตัวเล็กตัวนี้ตาบอดสองข้างนะคุณผู้ชมครับแล้วก็หูเนี่ยนะฮะจะใหญ่ๆ ผิวหนังจะเหี่ยวย่น นะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่มีขนเลยนะฮะ เขาอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้นะเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเขาไม่มีขนที่มาสร้างความอบอุ่นให้ตัวเขาเองอะค่ะ
ครับ
มีแค่ผิวหนังเหมือนหนังคน
อืม
ทั่วไปเลยแล้วคืออุณหภูมิของสัตว์อะค่ะต่างกับอุณหภูมิของคนอยู่แล้วด้วย
อ่าฮะ
ค่ะ
คือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เป็นเหมือนแบบถุงน้ำร้อนนะฮะใส่ไว้แล้วเขานั่งอยู่นะครับกันที่เขาจะป่วยคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทาง นายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะนะครับท่านเป็นนายสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับได้คุยกันอีกแล้วนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
อาจารย์ครับมันมีกรณีของการบรีดสายพันธุ์แมวแปลกๆคือเรียกว่ามินิสฟิงค์มันคืออะไรยังไงฮะมันมันบรีดออกมาอย่างนี้เพื่ออะไรกันครับ
ก็ การผลิตแมวแบบนี้นะครับ ก็คือเพื่อตอบสนองความต้องการทางการตลาดสำหรับคนที่ต้องการแมวที่ ไม่ใช่สายพันธุ์แท้ แล้วก็มีมูลค่าสูง หลักๆก็คือทำเพื่อมาขาย นะครับ แล้วก็มีมีการทำอยู่แล้ว มันไม่ใช่เฉพาะสฟิงค์นะครับ แมวอื่นก็ทำนะครับ
ฮะแมวอื่นหมายความว่าไงฮะ
ก็ทำให้ทำให้มันแปลกกว่ากว่าที่ตลาดมีขาย เพื่อขายได้ราคาแพงกว่า
ครับ
ครับ
โทษนะอาจารย์คือนอกเหนือจากไอ้เจ้ามินิสฟิงค์แล้วเนี่ยมันมีพันธุ์อื่นอีกฮะที่ทำออกมาแปลกๆมันมีอะไรอีกบ้างฮะ
มีฮะมี exotic shorthair ขาสั้น ก็คืออย่างนี้มันเริ่มต้นจากว่ามันมีแมวสายพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ย ที่เป็นแมวหูพับขาสั้นเนี่ยมันน่ารัก
อืม
แล้วมันก็นำมาซึ่ง ความนิยมของแมวขาสั้นดูน่ารัก
อืม
มันก็เริ่มลามมาแมวสายพันธุ์อื่นสฟิงค์นี่มันก็เป็นหนึ่งในกลุ่ม ที่โดนพ่วงจากความนิยมเนี้ย
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็เป็นกลุ่มความต้องการไม่ได้เยอะนะครับก็คือมันไม่ได้เลี้ยงกันเป็นหมื่นเป็นแสนตัวเพราะว่า มันมันเป็นกลุ่ม เล็กมากๆในเอเชียเป็นหลัก
กลุ่มเล็กๆฮะ
นะครับก็คือเพราะว่ากลุ่มคนเลี้ยงแมวกลุ่มใหญ่ที่อยู่ในเอ่ออเมริกากับยุโรปเนี่ยเขายังนิยมแมวสายพันธุ์แท้ตาม เอ่อที่มีอยู่ในในสารบบเท่านั้น
ครับ
นะครับ
ไอ้สฟิงค์นี่ถือว่าไม่ใช่อยู่ในสารบบเหรอฮะ
คือแมวสฟิงค์อยู่ในสารบบแต่แมวสฟิงค์ขาสั้นไม่อยู่ในสารบบ
นี่ไง คือสฟิงค์เนี่ยมันมี
มันมันมันคนละอย่างกันนะฮะคือ
ครับ
เอ่อสฟิงค์เนี่ยโดยปกติก็คือ ไม่มีขน แล้วก็ความสูงเหมือนแมวทั่วไป
ก็คือจะตัวเท่าแมวทั่วไปแต่พอเขามามาบีดเพื่อให้สายพันธุ์มันด้อยลงไปอีกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมินิเป็นตัวเล็กๆใช่ไหมฮะแล้วก็เอาไปขายกัน
ก็ก็คือ ครับ ใช่ครับ
แล้วที่บอกว่าแมวที่มันต้องดูน่ายิ่งน่าเกลียดเท่าไหร่ยิ่งมีราคานี่มันจริงหรือเปล่าฮะ
แมวเนี่ย อันนี้มาตามกระแสของโลกโซเชียลนะครับ
ครับ
คือแมวยิ่งน่าเกลียดเนี่ยยิ่งได้รับความนิยมมากเหตุผลเพราะว่ามันจะมีเพจ ในต่างประเทศเนี่ยที่เป็นแมวหน้าตาหน้าหน้าหน้าเบื่อแมวหน้าตาหน้า น่ากลัวอะไรพวกนี้เจ้าของแมวเขาจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับแมวเขาเป็นประจำ
อืม
มันเลยทำให้กระแสความนิยม แมวที่ไม่น่ารักเนี่ย ตีคู่มากับแมวแมวปกติ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความนิยมเฉพาะกลุ่มขึ้นมาว่า
เอ๊ะอย่างนี้
แมวที่ไม่ไม่สวยก็จะมีคนซื้อแบบนั้นนะครับ
เข้าใจแต่ทีนี้อาจารย์ครับผมขออนุญาตถามแบบนี้ฮะการที่จะบรีดแมวแบบนี้ออกมาได้เนี่ยมันมีวิธีการยังไงฮะเพราะว่าเห็นน้องเขาบอกว่าพอไปบุกไอ้คาเฟ่แห่งนี้ครับไปเจอว่าสัตวแพทย์คนนี้ซึ่งถูกจับไปแล้วนะฮะไปเอาแมวที่พิกลพิการมาผสมกันจนออกมาเป็นแบบนี้มันเป็นอย่างนั้นได้เหรอฮะ
ก็โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการ ให้สัตว์มันออกลูกมาใน เขาเรียกว่าลักษณะรูปร่างที่เราต้องการ เราก็ต้องไปหาสัตว์ที่มีลักษณะรูปร่าง แบบนั้นมามาเป็นต้นพันธุ์ก่อนนะ
อืมเหรอฮะ
แล้วก็ผสมไปผสมมาข้ามไปข้ามมาพี่กับน้องพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
จน จนได้รูปร่างที่เราต้องการ
คือให้มันน่าเกลียดที่สุดนะฮะ
หรือสีสันสีสันที่เราคือมันจะว่าน่าเกลียดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าทำตามที่ที่เราต้องการ
ครับ
มันมันลักษณะผมยกตัวอย่างนะฮะคือมันไม่ใช่เฉพาะแมว หมาก็ทำนะฮะ
อืม
ปลากับก็ทำ
ครับ
นะครับปลาทองปลาปอมปันปลาพวกปลาเนี่ยที่เขาทำเนี่ยหรือว่าในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานเราก็ทำต้องการให้งูมันออกมามีสีเหลืองทองทั้งที่ ในธรรมชาติมันเป็นสีขาวดำอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เราเราในในสายของคนที่เพาะพันธุ์สัตว์อ่ะก็คือเขาเรียกเขาเรียกว่าทำตามความต้องการของผู้เพาะพันธุ์ส่วนมันจะออกมาน่าเกลียดสุขภาพดีสุขภาพแย่นี่มันเป็นเรื่องอีกเรื่องนึง
อืม อืมฮะ
ครับคนทำต้นไม้ก็เหมือนกันอยากได้ต้นไม้ใบด่างก็ต้องไปหาต้นพันธุ์ที่มันเป็นใบด่างมาคนทำกล้วยไม้ก็แบบเดียวกัน
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าสภาพ กับกับเอ่อการป่วยมันต่างกันถูกไหมสภาพผิวหนังผิวหน้าผิวตัวมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับเราเราตั้งใจจะเพาะมันออกมายังไงเราก็ต้องพยายามทำให้ได้มาแบบนั้น
อ่าฮะทีนี้ที่ผมถามนี้
ส่วนว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วมันไม่สบายอย่างเช่น
อ่าฮะ
คุณผสมมันเลือดชิดมาก
อ่าอ่า
จนมันเกิดมาไม่สบายมันเกิดมาเป็นมะเร็งมันเกิดมาแขนขาสั้นกุดนิ้วหายอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ถือเป็นเรื่องจริยธรรม
อายุไขของเขาล่ะครับ
ยิ่งผสมพันธุ์เลือดชิดมากอายุไขก็ยิ่งสั้น
อืม
อันนี้เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่มีการเล่าเรียนกันทั่วโลกเลย
ครับครับแล้วข้อกฎหมายล่ะฮะมีเข้ามาบ่งชี้หรือว่ามาควบคุมไหมฮะ
กฎหมายการป้องกันทารุณกรรมสัตว์เนี่ยเราเน้นนะฮะเน้นที่ การเลี้ยง ถ้าเกิดว่าเลี้ยง แล้วแมวมีสุขภาพดีได้กินอาหารที่ดีอยู่ในบ้านที่มีพื้นที่เหมาะสมไม่แออัดไม่สกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ยังพอได้แต่ว่า ผมไม่ค่อยมั่นใจว่ากฎหมายป้องกันการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยเขาก้าวล่วงไปถึงเทคนิคการเพาะพันธุ์สัตว์หรือเปล่าแต่คิดว่าไม่
อืมคิดว่าไม่เพราะฉะนั้นคือเขาถึงได้ทำกันอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็มันมีสัตว์มากมายที่เขาทำกันนะครับอย่างเช่นนกอย่างเงี้ยครับผสมข้ามพันธุ์กันคนละสายพันธุ์เลยผสมข้ามพันธุ์เพื่อให้มันได้สีประหลาดออกมาอย่างเงี้ย
อืม ครับ นะฮะ
เขาเขาก็ก็มีการทำอยู่แล้วแต่ว่าผมคิดว่ามันกฎหมายมันไม่ก้าวล่วงไปถึงการ เพาะพันธุ์สัตว์แต่ว่ามันก้าวถึงก็คือหนึ่งถ้าเจ้าของ เลี้ยงสัตว์แล้วสุขภาพไม่ดี อย่างเงี้ยถึงเลี้ยงสัตว์แล้วสกปรก
ครับ
หนาแน่นเกินไป หรือเพาะพันธุ์สัตว์แบบไม่มีจริยธรรมแล้วออกมาพิกลพิการหูหนวกตาบอดเป็นใบ้อะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
น่าจะก้าวล่วงถึงนั้นแต่ขั้นตอนการทำระหว่างทางอ่ะคิดว่าไม่
โอเคได้ครับผมขอบพระคุณมากครับผมอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับ นายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะนะครับเป็นสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะฮะก็คือบ่งชี้เลยบอกว่ามีคนทำเยอะแยะมากมายแต่จริงๆอยากได้แมวแปลกๆก็น่าจะเลี้ยงโดเรมอน นะไม่เห็นจะต้องมาทำอะไรขนาดนี้เลย
ครับ
โอ้โหนะฮะเอ้าเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรื่องนี้ยังไม่จบ ยังมีเรื่องราวต่างๆตามมาอีกถูกไหมฮะว่าแมวตัวสวยๆดีๆเนี่ยมันหายไปอย่างที่บอกไว้เมื่อเบรกที่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ค่ะ
กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังพูดคุยถึงเรื่องราวของคาเฟ่แมวที่มีกลุ่มจิตอาสาเนี่ยนะครับรักแมวเขาได้มีการเข้าไปช่วยเหลือน้องแมวออกมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเมื่อกี้คุณบอกไปแล้วนะฮะว่าทางคุณยุ้ยซึ่งเป็นคู่กรณีกับทางเจ้าของคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยเขาบอกตอนนี้เขาเป็นเจ้าของโดยชอบธรรม
ถูกต้องครับ
เขาตกลงอนุญาตให้ทางคุณเป็นคนดูแลหรือยัง
ใช่ครับ คือทางคุณยุ้ยเองอ่ะโปร่งใสมากๆ เพราะว่าปัดความปรารถนาของคุณยุ้ยคืออยากจะให้แมวพวกนี้ได้บ้านที่ดี อยากให้อยู่ในมือของคนจัดการที่เป็นกลาง
อืม
ไม่เอาแมวพวกนี้ไปหาผลประโยชน์ต่อ
ครับ
จึงเชื่อใจพวกเราครับ
อ่า
กลุ่มสี่คนนี้ให้ดูแลแมวเหล่านี้จนกว่าจะรักษาหายแล้วก็คัดบ้านกันต่อไป
ครับ อ่าโอเคมาถามทางคุณแอนหน่อยตกลงแมวไอ้เจ้าอะไรนะสฟิงค์มินิสฟิงค์เมื่อกี้เนี่ยตกลงมันมีกี่ตัวนะที่เห็น
ค่ะ ตอนนี้ที่แอนรับมาเลี้ยงเนี่ยที่อยู่ในการดูแลของแอนที่เป็นทั้งคุณแม่แล้วก็ทางเด็กเนี่ยอยู่ที่สิบตัวค่ะ
อืม เป็นไม่มีขนอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่แล้วก็ อยู่ในทางที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้ อาจจะมีตาบอดบ้าง อันนี้คือทางคุณอิน
อืม
ที่แยกกันเหมือนว่าแอนเป็นฝ่ายปฐมพยาบาลแม่และเด็กละกัน
เราเรา
อืม
ให้นม
มีการจัดการแบ่งแยกชัดเจนครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีแมวโซนที่เป็นสฟิงค์เขาอยู่อุณหภูมิเย็นๆไม่ได้เราก็แยกห้องหนึ่งละกลุ่มแมวพันธุ์ที่มีขนพวก
อืม
Scottish Exotic Munchkin ให้อยู่อีกห้องหนึ่งที่เขาเราเปิดแอร์
ก็คือแยกกันไป
ใช่ครับแล้วก็
คุณแพทล่ะฮะคุณแพททำอะไร
ก็เข้าไปช่วยค่ะ แล้วก็
อืม
เข้าไปดูแล ตอนนี้ก็เข้าไปเช็ดหูเช็ดตาให้น้องๆใช่
คือดูเป็นหน่วยปฐมพยาบาลเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
เออเออน่าสงสารไหมแมวพวกนี้คือเหมือนดูมัน
น่าสงสารมากค่ะ มีตัวหนึ่งแท้งด้วย
อืม
เราแพทตกใจมากคือแบบไปเห็นไปไปดูมาหลายวันแล้วเลือดมันหยดออกมาตลอดเลย จนทนไม่ไหวก็เลยก็เลยรีบพาออกมา
อืม แต่มันก็มีเรื่องที่น่าแปลกถูกไหมครับเพราะตอนแรกเลยแมวที่คุณเข้าไปเช็คเนี่ยในวันที่สิบสอง นะฮะสิบสามนี่คือคุณยุ้ยอนุญาตคุณละ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับหลังจากนั้นคุณไปดูอีกทีคือวันที่เท่าไหร่นะฮะ
จริงๆผมไปทุกวันแต่ว่ามาพร้อมกันอีกทีคือวันที่สิบห้า
สิบห้าไปอีกทีหนึ่งที่ผ่านมาปรากฏว่าแมวบางตัวมันหายไป
ใช่ครับ
ใช่
ตัวไหนอะไรยังไงที่มันหายไปฮะ
ตัวที่สวย หายไป
ตัวที่สวยหายไป
ใช่
มันหายไปไหน
ก็ ถ้าสันนิษฐานก็คงแบบอาจจะมีคนมารับไปเลี้ยงต่อหรืออาจจะเป็นการซื้อขายก็ได้
การซื้อขายแสดงว่าจะต้องมีคนเอาออกไปขายเหรอฮะ
ใช่
คนออกไปขายจะเป็นใครอ่ะมันก็มีคนดูแลอยู่แค่คนสองคนที่นั่น
ใช่ครับ
ก็ละไว้ในฐานที่
ก็
ค่ะ
ต้องเข้าใจเอาเอง
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะว่ามันจะหายไปได้ยังไงประมาณกี่ตัว
อืมน่าจะประมาณสิบครับ
เป็นสิบตัวเลยเหรอ
โดยประมาณโดยประมาณครับ
โดยประมาณค่ะ
ประมาณ
ตอนตอนที่คุณแอนเข้าไปเห็นบอกว่าจำหน้าแมวบางตัวไว้ได้ด้วยที่สวยๆ
ใช่ก็คือบางตัวที่มีขนฟูรูปร่างหน้าตาหรือบางทีที่แอนเข้าไปเนี่ยยังเห็นว่าเขายังจับมีการแต่งตัวให้แมวอยู่
อืม
ในบางตัวแต่ส่วนบางตัวที่ป่วยหรือเป็นเนื้องอกก็คือจะโดนจับขังอยู่ในกรงด้านใน
อืมฮึ
ค่ะก็น้องๆหรือว่าทางพวกนั้นก็คือเขาจะในเรื่องของให้อาหารเปลี่ยนทรายแมวให้แต่ก็ไม่ได้เอามา
อืม
take care เหมือนตัวสวยๆแล้วแอนก็คือสังเกตว่าอ้าวแล้วแมวพวกนี้หายไปไหน
ครับ อืม
มันเกิดคำถามอะค่ะมันเกิดคำถาม
ครับ
ก็คือไม่รู้หายไปไหนไอ้ตัวสวยเนี่ยหายไป
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ประเด็นวันนี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะ แมวประมาณสามสิบตัวตอนนี้รวมถึงเจ้าแมวสายพันธุ์แปลกที่เขามีการบีดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อีกประมาณสิบตัวเนี่ยนะฮะ จะทำยังไง จะมีคนมารับไปไหมหรือจะเอายังไงต่อไป
ก็หลังจากนี้ใช่ไหมครับ
นะฮะ
หลังจากนี้ก็เรายังไงต้องรักษาให้เขากลับมาอยู่ในสภาพที่ที่พร้อมจะมีบ้านก่อนก็คือฆ่าเชื้อรักษาโรคอ่าแล้วก็เราจะคัดคนที่รับไปเลี้ยงต่อเนี่ยแหละครับต้องมีความพร้อมในการดูแลและไม่นำไปทำผลประโยชน์ต่อไม่เอาไปเพาะต่อไม่เอาไปอยู่
อืม
หากินเอาง่ายๆ
อ่าฮะอ้าวแล้วอย่างกรณีอย่างเงี้ยล่ะฮะเจ้าแมวที่มันมีราคาอย่างเงี้ยตัวหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นเป็นห้าหกหมื่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไอ้เจ้าแมวอะไรนะสปริงเนี่ย
ครับ
ทำยังไง
ก็แอนคิดว่าตัวที่พิการเราก็ต้องดูแลให้เต็มที่ค่ะ แต่โดยที่แอนจะไม่ได้หวังว่าทุกคนจะต้องมาบริจาค
ใช่
เพราะเราจะใช้สินทรัพย์ของเราเนี่ยแหละ
อืม เป็นคนดูแล
ในการดูแลของเขาเอง แล้วก็อยู่ในการดูแลของคุณยุ้ย
อืม
ใช่
อืม
เพราะว่าทุกอย่างเราจะอัปเดต
เพราะคุณยุ้ยถือตอนนี้ถือเป็นเจ้าของ
ให้คุณยุ้ย ใช่ค่ะ
อืมคุณยุ้ยคือเป็นคู่กรณีกับทางเจ้าของไอ้คาเฟ่แห่งนี้เป็นเจ้าของ
แล้วก็ จะมีสัตวแพทย์หลายๆคลินิกที่เรารู้จักแถวแถวบ้านแถวแถวแถวย่านที่เราอาศัยกันเราก็มีการบอกข่าวอะไรก็
อือฮึ
หลายๆท่านที่เป็นสัตวแพทย์ก็พร้อมที่จะ support เรื่องพวกนี้ในการที่จะรักษาหรือว่า standby ในส่วนของสถานที่โรงพยาบาลสัตว์เอาไปให้ในกรณีแบบบางตัวที่มันฉุกเฉินจริงๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
ครับ
อืมอืม สุดท้ายนี้คิดว่ายังไงบ้างฮะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม ถ้าถ้าสำหรับผมนะครับตอนนี้ผมอยากจะ อ่ายังไงเยียวยาพวกนี้ก่อนคือวัตถุประสงค์ของเราทุกคนในวันนี้ที่มาทำงานร่วมกันจนวันที่สิบหกที่ไปบุกเอาแมวออกมาเนี่ยคือเราอยู่ภายอ่าเราเราได้รับการยินยอมของคุณยุ้ยแล้วคุณยุ้ยเองอ่ะทุกคนในที่นี้วัตถุประสงค์เดียวกันหมดคืออยากให้น้องแมวได้บ้านที่ดี
อือฮึ
ได้คนที่พร้อมจะรักเขาเป็นสมาชิกครอบครัวให้เขาเลี้ยงเขาเหมือนลูกอีกคนในบ้านนะครับ
อือฮึ อือฮึอ่าทางฝั่งของคุณแอนกับทางคุณก้องยังไงครับเจ้าแมว ที่ จะต้องรับเลี้ยงดู
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ก็ในส่วนของก้องกับแอนนะครับก็ ในส่วนของผมเองเนี่ยคือในส่วนของแมวคือแมวที่มันป่วยหรือแมวที่มันพิการเนี่ยจริงๆก็เราก็พร้อมที่จะดูแลเขาในระดับหนึ่งเพราะผมมองว่า ถึงเขาจะ สุขภาพจิตหรือสุขภาพกายดีขึ้นเนี่ยแต่เขายังพิการอยู่เนี่ยการหาบ้านหรือการหา การหาสถานที่ให้เขาเนี่ยผมมองว่าก็ยากกว่าแมวที่ปกติ
อือฮึ
ผมก็เลยมองมองมองว่าคือ ทุกคนก็รักแมวแหละครับเจ้าของคาเฟ่ที่เปิดพวกนี้ขึ้นมาคือรักแมวแต่ก็คือ
อ่า
ด้วยด้วยด้วยความรักในหลายๆอย่างแต่แบบมันสุดท้ายมันคือการไม่ดูแลเขาการปล่อยเขาเป็นอย่างนั้นมันมันก็เป็นภาระต่อไป
ครับ อืม
กับคนอื่นดีกว่า
ฮะอีกคำถามหนึ่งคงต้องเรียนถามทางนี้นิดนึงว่าเมื่อกี้ผมลืมถามไปว่าแล้ว
อืม
คุณรู้ได้ยังไงว่า สัตวแพทย์ที่ถูกจับไปเนี่ยเขาเป็นคนบีดสายพันธุ์นี้ออกมา
โอเค จริงๆสัตวแพทย์ท่านนี้ครับก็มีชื่อในวงการกันอยู่แล้ว ว่าว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศไทยที่บลีดสายพันธุ์พิเศษออกมา
อืมเขารู้กันอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่แค่ไม่เคยมีใครรู้เบื้องหลัง
อ๋อเหรอ
คือใน
เท่านั้นเอง
ในฟาร์มแมวสฟิงค์เองที่รู้จักกับผมหรือทางคุณหมอบางท่านที่รู้จักกันเนี่ยคือคือหลายๆท่านรู้ว่าว่าว่าคุณหมอท่านเนี้ยก็มีการผสมแมวสฟิงค์สายพันธุ์เตี้ยแมวสฟิงค์แปลกๆอยู่แล้ว
อืม ซึ่งไม่ได้อยู่ในสายพันธุ์ที่เขามีอยู่
ใช่
คือบีดให้มันแบบแปลกๆออกมา
แปลกๆใช่ใช่อันนี้คือเขารู้ประมาณนึงอยู่แล้ว
อืมยังมีคนเล่นแมวพวกนี้อยู่ไหม
แต่ มีครับ
แพงแล้ว
มันก็แพง
แต่แต่ประเด็นที่ผมอยากจะฝากคือสายพันธุ์เหล่านี้กว่าคุณจะได้ตัวหนึ่งที่สมบูรณ์ที่มีราคาที่คุณเล่นกันเนี่ยมันมีตัวที่พิการอย่างที่เราเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นสิบ
อ่า
ฮะแล้วไหนจะตายอีก
ตายนี่เขาบอกเป็นร้อยเหรอฮะ
ใช่อันนี้ผมขอเสริมจากวันที่คุณยุ้ยคุยกับผม
หมดเวลานะฮะอ่ะยังไงต่อ
อ่าครับว่าเขาส่งหลักฐานภาพมาให้ดูว่าวันที่เขาไปบุกไปดูเนี่ยมีภาพศพแมวมาด้วย
อืม โอเค
มันมันค่อนข้างช็อก
คือเรียกว่ากว่าจะได้แบบนี้ออกมาเนี่ยตายเป็นร้อยนะฮะแต่ว่าได้ในสิ่งที่ต้องการเนี่ยแค่หนึ่งตัว
ครับ ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
นะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ